วันนี้เรามานำเสนอกระดานป้ายไฟเหมาะที่จะเขียนบอกโปรโมชั่นหรือเมนูอาหารขนาด หกสิบคูณแปดสิบ ครับ มาร่วมกันแตกไอเดียกับกระดานแผ่นเดียว พร้อมฟังก์ชัน แอล อี ดี สามสิบหก สี ควบคุมโดยรีโมทคอนโทรล เลือกจังหวะไฟตามใจชอบได้ วิธีติดตั้งง่ายๆ เพียงเสียบสายต่อกับตัวกระจายสัญญาณ และอะแดปเตอร์เสียบเข้าแล้วนำมาเสียบปลั๊กครับ พร้อมสีที่คอยจะร่วม create งานไปกับคุณ เขียนง่ายถนัดมือ ขนาดลบก็ยังง่ายสะดวกรวดเร็ว เปลี่ยนสไตล์การนำเสนอให้ดูโดดเด่นขึ้นโดยขาตั้ง หรือจะแขวนก็ได้ เป็นที่สะดุดตาอย่างมาก มีความเท่ในตัว ไม่ซ้ำใคร